ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ สองเล่มนะครับ ก็ทรงคล้ายๆกันนะครับ ยุคต้นๆนะครับ ยุคต้นๆนั้น มีดหลวงพ่อเดิมจะมีหลายรูปแบบนะครับ หลากหลายนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะชายธงนะครับ เป็นรูปแบบลักษณะชายธงนะครับ นี่นะครับ อายุนั้นนะครับก็ 90 ปีขึ้นไปนะครับ มีด 90 ปีนั้นเราจะดูกันยังไงนะครับ ถึงจะรู้นะครับ นี่นะครับ รอยลั่น รอยแตก รอยร้าวครับ ความเหี่ยวความแห้งของไม้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทิ้งร่องรอยให้เราสังเกตกันนะครับ ท่านที่นะครับ เข้ามาชมกันใหม่ๆก็นะครับ ไปเดินตามตลาดนัดพระ หรือว่าตามห้างร้านต่างๆ ที่เขาเอามาวางนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่ามีดนะครับ มีอายุนะครับ ไม้มีอายุ 90 กว่าปีนะครับ จะมีร่องรอยเป็นเสี้ยนๆอย่างนี้นะครับ ให้เราได้สังเกตกันนะครับ นี่นะครับ ช่างยุคเก่าๆนั้นนะครับ เขาจะนะครับ ทำขึ้นมานะครับ แบบนะครับ มีเดือยล็อกนะครับ ความแน่นหนานะครับ ไม่ต้องใช้หวายรัดนะครับ หรือว่าอะไรรัดนะครับ ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำเดือยไว้อย่างนี้นะครับ เจาะแล้วเขาก็เอาไม้เนื้อแข็งๆนะครับ ไม้เนื้อแข็งทำสลักนะครับ อันนี้คือภูมิปัญญาของเขานะครับ 90 กว่าปีนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ก็ทิ้งร่องรอยไว้อย่างนี้นะครับ ให้เราได้ชมกันสังเกตกันนะครับ มีดเล่มนี้เจ้าของเก็บรักษาอย่างดีนะครับ มีดเล่มนี้ก็ได้มาจากแถวๆนะครับ อำเภอพยุหะนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ มาทางพยุหะนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ เป็นเสี้ยนๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ ไม้มีอายุนะครับ ก็มีรอยเหี่ยวรอยร้าวนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้มีความสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ นะครับ เขาควายเผือก นี่นะครับ เขาควายเผือกนะครับ ที่รัดตรงนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับ ท้ายด้ามนี่นะครับ ทองเหลืองเก่าจะออกอย่างนี้นะครับ นะครับ ทองเหลืองเก่าๆ นะครับ จะออกคำๆ เหลืองๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ ทองเหลืองเก่า ทองเหลืองใหม่ ดูแล้วมันจะผิดกันนะครับ ถ้าทองเหลืองใหม่มันจะออกแววเลยนะครับ เหลืองกว่านี้นะครับ นะครับ นี่มีดเล่มนี้นะครับ สั่งทำกันมานะครับ นะครับ เขาควายเผือกนะครับ มีหลายเกจิอาจารย์นะครับทำนะครับ พวกเขาเก้ง เขากวาง เขาควาย พวกนี้นะครับ นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ เอาเฉพาะส่วนปลายนะครับ มาทำตรงนี้นะครับ เหลาพอดีพอดีนะครับ นี่นะครับ ภูมิปัญญาของคนไทยสมัยเก่านะครับ นะครับ นี่นะครับ เจ้าของเก็บรักษามาอย่างดีนะครับ นะครับ รุ่นคุณตานะครับ แต่พอมาถึงรุ่นลูกนี่นะครับ นะครับ ก็เอาออกมาให้เราเห็นกันนะครับ นะครับ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจนะครับ นะครับ เรามาชมความภายในกันนะครับ นี่นะครับ ชมความสวยความงามภายนอกแล้วนะครับ เราก็มาชมความสวยความงามภายในกันนะครับ ภายในก็แห้งๆ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้นะครับ แห้งอย่างนี้นะครับ นะครับ รอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ ที่ออกแววๆ นี่ผมเอาน้ำมันทาไว้นะครับ นะครับ เพื่อให้มันชุ่มชื้นดูแล้วสบายตาอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ทาป้องกันไว้นะครับ หน้านี้หน้าฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กใบมีดอย่างนี้นะครับ ผมจะทารักษาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้นะครับ สนิมเขาขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็เอาน้ำมันลูบๆ ไว้นะครับ นะครับ รักษาสนิมไม่ให้มันขึ้นมานะครับ นะครับ รูปลักษณะเป็นแบบชายธงนะครับ เป็นมีดชายธงนะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ ขอให้ได้พุทธคุณของหลวงพ่อนะครับ ไปไว้ติดบ้านนะครับ เขาก็บูชากันนะครับ นับถือกันนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ผ่านทำการทำน้ำมนต์ขับไล่พวกผีปีศาจนะครับ คุณไสยมนต์ดำนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเขารักษามาอย่างดีนะครับ รุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ เนื้อเหล็กออกคล้ำๆนวลๆอย่างนี้แหละครับ เหล็กอย่างดีนะครับ เหล็กยุคเก่านะครับ สนิมไม่กินนะครับ นี่นะครับ ทำน้ำมนต์ก็เอาปลายนี่แหละครับ แกว่งแกว่งแกว่งนะครับ อธิษฐานจิตขอพรนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลายเถาวัลย์นะครับ เดี๋ยวก่อน ซูมให้เห็นก่อนนะครับ นี่นะครับ ลายเถาวัลย์สวยงามครับ นี่นะครับ ตอกบนใบมีดนี้นะครับ ดูในร่องเลือดนะครับ ร่องเลือดนะครับ ตอกด้วยมือนะครับ เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ ความเก่าความ ครับ ครับ ตัวอุนะครับ ดูครับ เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ ยันนะโมพุทธายะ ปิดด้วยตัวอุนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ปลายมีดนี่ก็ตัวอุเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เจ้าของทำพิธีนะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ลายเถาวัลย์นะครับ ดูครับ ตอกด้วยมือนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เห็นเป็นตัวอุนะครับ เหล็กอย่างดี สนิมไม่กินนะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ ใครสนใจนะครับ มีชายธงนะครับ รูปแบบชายธงนะครับ ทองเหลืองเก่าตรงนี้นะครับ ไม่มีสนิม สนิมไม่กินอะไรอย่างนี้นะครับ ทนทานนะครับ ด้ามทำมาจากเขาควายเผือกนะครับ เขาควายเผือก ถ้าเขาควายธรรมดานั้นจะออกดำๆนะครับ นี่เขาควายเผือกจะออกเหลืองๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ เข้ากันกับสีนะครับ ทำรัดขึ้นมา เพื่อไม่ให้ ชำรุด แตกหัก แตกร้าวนะครับ ซึ่งมีความทนทานนะครับ นี่นะครับ สวยครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ชัดเจนมากนะครับ รอยตอกพระคาถาหลวงพ่อไว้บนใบมีดนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ขึ้นชื่อลือนามนะครับ นี่นะครับ ดูครับ เข้าคลั่งมีดนะครับ สวยครับ ฝีมือนะครับ คราบไคลสนิม สีเดียวกันชุดเดียวกันนะครับ ก็ผ่านไปหนึ่งเล่มนะครับ <coughs> เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็นะครับ อายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับ 90 กว่าปีนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนี้นะครับทำขึ้นมา บูชาแล้วนะครับ บางคน นะครับ ผู้อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อนะครับรู้ นะครับ ก็เอาไปให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า จานเอาไปให้หลวงพ่อจานนะครับ นี่นะครับ นี่ครับตุอุนะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ยัน รอยจานตามนี้นะครับ เต็มเลยนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ พกไปไหนมาไหนติดตัวไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ ดูครับรอยจาน นะครับ สวยงามนะครับดีนะครับ จานเต็มเลยนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ท่านคุณตาคุณปู่ท่านนี้ก็ได้จากเราไปนะครับ รุ่นลูกเท่านั้นนะครับ ดูแลต่อมาก็เอามานะครับจำหน่ายจ่ายแจกให้เราได้ชมกัน นะครับ <coughs> ขอไปนะครับ เดี๋ยวอากาศร้อนอากาศฝนอากาศอย่างนี้นะครับ ก็ นะครับทำให้มี เป็นหวัดเสมหะอะไรนะครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับ นี่นะครับ ไม้นะครับทำมาจากไม้ประดู่นะครับ สวยงามนะครับ การรัดมีดตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นโลหะผสมเงินนะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ เขาเก็บรักษากันมาอย่างดีนะครับ เจ้าของหวงแหนมากนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูครับ รอยลั่นรอยร้าวนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ขึ้นชื่อลือนามอยู่แล้วนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ เข้าดงเข้าป่าอย่างนี้นะครับ ป้องกันนะครับ สัตว์ที่มีพิษร้ายนะครับ ไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ ปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆนะครับ มีไว้ติดบ้านก็นะครับ เพิ่มเสริมบารมีนะครับ ใครคิดไม่ดีคิดทำร้ายเราอย่างนี้นะครับ จะมีลางสังหรณ์บอกล่วงหน้านะครับ เราจะรู้ล่วงหน้าในจิตสำนึกของเรานะครับ แล้วผู้นั้นนะครับ คิดร้ายต่อเรานั้นจะแพ้ภัยนะครับ ในด้านพุทธคุณหลวงพ่อปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ คุณไสยมนต์ดำพวกนี้นะครับ ทำน้ำมนต์อาบ ทำน้ำมนต์ขับไล่นะครับ ทำน้ำมนต์กินอย่างนี้นะครับ ประพรมตามบ้านตามบ้านเรือนนะครับ ปัดเป่าเสนียดจังไรสิ่งไม่ดีออกจากบ้านเรือนนะครับ นี่นะครับ ทำได้นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังล่ำลือนะครับ กล่าวขานกันอย่างยาวนานนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ก็สวยนะครับ ทรงโบราณโบราณนะครับ มีดยุคต้นๆนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ดูฝีมือแล้วนะครับ น่าจะเป็นช่างสอนนะครับ ยุคต้นๆนะครับ ลายนาคสมพงษ์หรือว่านาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ บนตัวนาคนี้นะครับ ตอกพระคาถาหลวงพ่อไว้นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ดูครับ ตอกไว้บนนี้แล้วก็นะครับ นามะนะครับ พะทะนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ รอยตอกด้วยมือนะครับ ยันตรีนะครับ ตรงนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ หลายหมดเลยนะครับ ไม่รู้อะไรนะครับ น่าจะเป็นยันต์นะโมนะครับ พุทธายะนะครับ นะครับ แล้วตรงนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับ เป็นศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ นะครับ ยันตรีนะครับ นะครับ ในด้าน อยู่ยงคงกระพันนะครับ ชายชาตรีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ปกป้องคุ้มครองภัยร้ายต่างๆนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ ขับไล่ออกไปนะครับ ไม่ให้สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นเข้ามากล้ำกลายนะครับ ทำน้ำมนต์ขับไล่นี่ครับ ทำน้ำมนต์อาบกินได้หมดนะครับ นี่นะครับ ทำพิธีต่างๆนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ใดมีวิชาอาคมนะครับ สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะเอาไปดูแลรักษาผู้คนนะครับ ที่ตกทุกข์ได้ยากเหล่านั้นนะครับ นะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูครับ นาคสมพงษ์นะครับ หรือว่านาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นยันต์นะโมพุทธายะนะครับ ยันต์ของหลวงพ่อนะครับ นะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ แล้วก็พระคาถาหลวงพ่อนะครับ ภาษาบาลีนะครับ ตอกไว้ฝั่งนี้นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ เป็นยันต์อิติปิโสเรียนเตี้ยนะครับ อิติวิโสนะครับ วิเสเสเสอิอะไรเนี่ยนะครับ นะครับ นะครับ เนี่ยครับ ผมก็อ่านไม่ได้นะครับ ก็เดาๆไปนะครับ เวททูเดาอะไรเขาเรียกนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ นะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ นะครับ รักษาดีๆ อยู่อีก 100 ปีก็ไม่เป็นอะไรนะครับ นะครับ มีดยุคเดียวกันนะครับ นะครับ เหล็กนี่นะครับ ดูครับ เหล็กก็คล้ายกันนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนกันนะครับ ความยาวของใบก็ใกล้เคียงนิดเดียวนะครับ นะครับ ความยาวของใบก็นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ 5 นิ้วกว่าๆนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ ผิดตรงที่ด้ามนะครับ ยาวกว่ากันหน่อยนึงนะครับ นะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ยันต์หลวงพ่อตอกไว้บนใบมีดทั้งสองเล่มนะครับ นะครับ เป็นพระคาถาต่างๆนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ มีดหลวงพ่อแต่ละเล่มนี้นะครับ นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ นี่นะครับ มีดแบบนี้นะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับ นะครับ ผมไปหามานะครับ ก็เอาแต่เก่าๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ ใครอยากได้ของใหม่ก็ไปหาของใหม่นะครับ แต่ผมหาของเก่าๆ นะครับ ทำไมถึงไปหาของเก่าๆ นะครับ ไม่อยากได้ของใหม่นะครับ เพราะว่าอย่างนี้เช่ามาแล้วสบายใจนะครับ ปล่อยต่อไปให้ผู้คนอื่นต่อไปก็เราก็สบายใจนะครับ เพราะว่าผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ไปได้มาแถวๆ นะครับ ใกล้ๆ วัดนะครับ อำเภอตาคลีนะครับ อำเภอตากฟ้า ตาคลีนะครับ พยุหะ พวกนี้นะครับ ใกล้ๆ แถววัดหลวงพ่อนั่นแหละครับ นะครับ นี่นะครับ แถวนั้นนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังหลวงพ่อกระฉ่อนไปทั่วนะครับ ผู้คนบูชาไปเขาก็เก็บรักษาอย่างดีนะครับ นะครับ ไอเราจะไปถามหานี่ไม่มีหรอกครับ ไม่ได้นะครับ ต้องให้ผู้คนแถวนั้นนะครับ นะครับ เขาหาไว้ให้นะครับ นะครับ เราถึงจะได้นะครับ ผู้ไม่สนิทกับเขาเนี่ยเขาไม่บอกนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูเหล็กสวยงามนะครับ ออกวาวๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ เหล็กอาถรรพ์ต่างๆ นะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ นะครับ นะครับ อยากได้มีดหลวงพ่อเดิมไปบูชานะครับ ไปพึ่งพาพุทธคุณนะครับ ในด้านป้องกันพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ สองเล่มนี้ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ เอาไปดูแลปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ นะครับ นะครับ หรือว่าท่านที่จะโทรมาพูดคุยกันปรึกษากันนะครับ นะครับ ถามคงราคานะครับ ก็ขอเชิญเลยนะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ